สุรินทร์/รัตนบุรี สภ.รัตนบุรีซ้อมแผน หนี ซ่อน สู้ เสมือนจริงจำลองสมมุติ เหตุกราดยิง เมื่อช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมา ที่สภ.รัตนบุรี ร่วมกับโรงพยาบาลรัตนบุรี เทศบาลตำบลรัตนบุรี พร้อมด้วยหน่วยกู้ภัยฮุกสามสิบเอ็ด จุดรัตนบุรี ร่วมซักซ้อมแผนเผชิญเหตุ จำลองสถานการณ์สมมุติ เหตุกราดยิง ณ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กก่อนวัยเรียน บ้านสำโรง อบต.รัตนบุรี หมู่สี่ ตำบลรัตนบุรี อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ นำโดยพันตำรวจเอกธีรศักดิ์ เจริญศรี ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรรัตนบุรี พันตำรวจโทธนรัตน์ รอบรู้ รองผู้กำกับ พันตำรวจโทสถาพร สิทธิมนต์ รองผู้กำกับสืบสวนสอบสวน ทีมแพทย์พยาบาล เจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลรัตนบุรี กู้ชีพกู้ภัย โดยได้มีเหตุการณ์สมมุติเหตุการณ์ว่า ได้มีคนร้ายมีความกดดันเกี่ยวกับสุขภาพจิต ความไม่ยุติธรรม ความเหลื่อมล้ำ ปัญหาเศรษฐกิจ การเงินและปัญหาในครอบครัว หาทางออกไม่ได้ จึงได้ถืออาวุธปืนสั้น เดินบ่นด่าท้อตามถนนภายในชุมชน จะเดินเข้าไปทำร้ายโดยใช้ปืนยิงทุกคนที่เดินวิ่งขวางหน้า ต่อมาได้เดินไปที่เส้นทางจากศาลาประชาคมหมู่ที่ สิบสาม บ้านหนองกา ไปยังศูนย์พัฒนาเด็กเล็กหมู่ที่สี่ บ้านสำโรง ก่อนที่จะถึงศูนย์ประมาณ สองร้อย เมตร มีชาวบ้านเดินผ่านมาได้ใช้อาวุธปืนยิงชาวบ้านจำนวนหนึ่งนัด และจากนั้นเห็นชาวบ้านอีกคนขับขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมาได้ยิงอีกหนึ่งนัด เมื่อผู้ใหญ่บ้านได้ยินเสียงปืนได้โทรแจ้ง หนึ่งเก้าหนึ่ง สภ.รัตนบุรี ในขณะที่ครูและนักเรียนกำลังทำกิจกรรมในศาลามองเห็นและได้ยินเสียงปืน คุณครูจึงพานักเรียนวิ่งหนีเข้าไปในอาคารศูนย์ จากนั้นเข้าไปหลบซ่อนตัวอยู่ในห้องอาหารด้านหลังและห้องน้ำ พร้อมปิดประตูหน้าต่าง ปิดไฟ ปิดทีวี ปิดเสียงโทรศัพท์ ไม่ส่งเสียงดังหรือร้องไห้ จากนั้นคนร้ายได้เดินเข้าไป เดินไปมารอบๆอาคารศูนย์ มองตามหน้าต่างไปมาและคนร้ายจึงได้ตะโกนจะทำร้ายทุกๆคนให้ตายหมด คนร้ายจึงทำลายข้าวของก่อนที่จะทำลายประตูข้างหน้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กก่อนวัยเรียนบ้านสำโรงเข้าไปข้างในศูนย์และคนร้ายได้ต่อสู้กับครู หลังจากที่ครูไม่มีทางหนี คนร้ายได้ทัน โดยใช้อุปกรณ์ป้องกันตัวต่อสู้กับคนร้าย ก่อนที่จะมีชุดปฏิบัติ Active Shooter ของสภ.รัตนบุรี โดยร้อยเวร สองศูนย์ พร้อม ลูกชุดรวม ห้า นาย อาวุธครบมือเข้าทำการไประงับยับยั้งเหตุการณ์ในที่เกิดเหตุจนสงบลง ก่อนทำการเคลียร์พื้นที่เพื่อตรวจสอบผู้ได้รับบาดเจ็บและผู้เสียชีวิตและความเสียหายที่เกิดขึ้น และส่งมอบพื้นที่ให้พนักงานสอบสวน รวมทั้งรถพยาบาลกู้ชีพกู้ภัย รับผู้บาดเจ็บเข้ารับการรักษาทันที News24 บุญเรืองเกษรจันทร์ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน